สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะฟุกก็จะมา unpack น้องมิ้นด่างต้นใหม่นะคะ ซึ่งฟุกไปมือลั่นมาเมื่อคืนนะคะ เช้าวันถัดมานะคะ พี่ลีนะคะ พี่เจ้าของสวนก็ ให้ Lalamove มาส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ก็เลยตื่นเต้นมากๆเลยอยากจะมา unpack แล้วยังไงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไป unpack พร้อมๆกันเลยค่ะ แตนแตนแตน อ่า พี่ดีใส่ถุงมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เรามาแกะกันเลยค่ะ พร้อมๆกันเลยนะ ฟุกนะคะ เห็นโพสนะคะ ก็ปิ๊งมากๆเลยค่ะ ก็เลยทักถามพี่ดีนะ ก็ มาดูชมหน้าน้องดีกว่า อ่า โอ้โอ นะคะ ก็เป็น น้องมิ้นด่างนะคะ มาชมน้องใกล้ๆกันค่ะ น้องเป็นไม้ชิ้นตานะคะ เปิดมาแล้วสองใบนะคะ กับอีกหนึ่งหลอดนะเนี่ย อืม ค่ะ ลายน้องเขาก็จัดจ้านแซ่บเวอร์นะคะ อันนี้ก็เลยปิ๊งปังกันมา มือลั่นกันไปเลยทีเดียวนะคะเนี่ย อ่า นะคะ รากก็พันรอบกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเขาดูแข็งแรงมากนะ พี่นีบอกว่าเอาไว้ในอากาศปกติได้แล้วนะ ไม่ต้องอบ เดี๋ยวฟุกจะค่อยๆปรับน้องดูนะคะ อาจจะไม่อบ เดี๋ยวรอดูทรงน้องว่าอยู่ในโรงเรือนแล้วจะโอเคไหมนะคะ ก็จะไม่อบนะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ลุ้นการ unpack ไปกับฟุกนะ ว่าวันนี้ฟุกได้ไม้ตัวไหนมาเก็บนะคะ ยังไงจะมาอัปเดตพัฒนาการของน้องอย่างแน่นอนค่ะ อ่า ฝาก Facebook พี่ลีไปด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจบุษราคัมสวยๆนะคะ พี่ลีเขาก็มีเยอะมากเลยนะ ก็ลองทักถามกันดูนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องฟุกไว้นะ แล้วฟุกจะมาอัปเดต คลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ